เราสามารถคุยกับพระเจ้าในเรื่องเล็กๆน้อยๆได้หรือไม่ในพระคัมภีร์ยอห์นบทที่15ข้อที่7บอกว่าถ้าท่านทั้งหลายเข้าสนิทอยู่ในเราและถ้อยคำของเราฝังอยู่ในท่านท่านจะขอสิ่งใดซึ่งท่านปรารถนาก็จะได้สิ่งนั้นบอกว่าถ้าสนิทกับพระเยซูเข้าสนิทหมายถึงว่าสนิทกับพระเยซูขออะไรก็จะได้อย่างนั้นเลยแล้วในยอห์นบทที่15ก็เหมือนกันบอกว่าท่านแขนงจะเกิดผลเองไม่ได้นอกจากเข้าสนิทอยู่ในเราฉันใดท่านหลายก็จะเกิดผลเองไม่ได้นอกจากจะติดสนิทอยู่เข้าสนิทกับเราฉันนั้นแสดงว่ายิ่งสนิทกับพระเยซูยิ่งดีการสนิทกับพระเยซูก็ทำได้โดยการพูดคุยแล้วก็ฟังพระองค์บอกฟังพระองค์สอนก็คืออ่านพระคำของพระเจ้าแล้วก็ในขณะเดียวกันก็สามารถพูดคุยกับพระเจ้าการที่จะสนิทกับใครก็คือการใช้เวลาพูดคุยกับคนนั้นมากขึ้นก็จะยิ่งสนิทกับเขามากขึ้นดังนั้นเป็นการดีครับที่จะคุยกับพระเยซูตลอดเวลาตั้งแต่ตื่นจนกระทั่งเข้านอนคุยกับพระเยซูทุกๆเรื่องมีบางคนบอกว่าเกรงใจพระองค์ยุ่งมีลูกตั้งเยอะแยะหลายพันล้านคนทั่วโลกใช่ไหมไม่เป็นไรนะครับพระองค์มีเวลาเหลือเฟือสำหรับเราเราต่างหากที่ไม่มีเวลาดังนั้นเป็นการดีที่เราจะคุยกับพระเยซูในทุกๆเรื่องไม่ว่าจะซื้อกับข้าวกินอันนี้ดีไหมแต่งตัวอย่างไรดีอะไรก็ถามพระองค์แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งอยู่ในเราเนี่ยก็จะสอนดลใจเราแล้วก็ตรัสในจิตใจของเราแล้วก็เมื่อเราทำอย่างนี้บ่อยขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเราจะเริ่มคุ้นเคยคุ้นชินกับการสอนของพระวิญญาณบริสุทธิ์ดังนั้นถ้าอยากจะสนิทกับพระเยซูก็ต้องคุยกับพระเยซูเยอะๆคุยกับพระเยซูในทุกๆเรื่องแต่ว่าต้องระวังดีๆบางคนเอาเรื่องการคุยกับพระเยซูตลอดเวลาเนี่ยมาแทนที่การจัดเวลาพิเศษที่จะเข้าเฝ้าพระองค์อันนี้ไม่สมควรเอามาแทนที่มันคนละแบบกันเป็นการดีที่จะคุยกับพระเยซูทั้งวันแต่ขณะเดียวกันเป็นการดีด้วยที่จะจัดเวลาพิเศษเพราะว่าพระเยซูก็ทำอย่างนั้นพระเยซูตื่นแต่เช้ามืดใช่ไหมขึ้นบนภูเขาอธิษฐานแยกตัวลำพังอธิษฐานที่สวนเกสเสมเนพระเยซูแยกตัวไปอธิษฐานดังนั้นสำหรับเราผู้เป็นประชากรของพระเจ้านอกจากคุยกับพระเจ้าตลอดทั้งวันแล้วไม่ควรละเลยการจัดเวลาพิเศษที่จะคุยกับพระองค์ในเวลาเช้าเวลากลางวันหรือเวลากลางคืนหรือตอนไหนก็แล้วแต่จัดเวลาที่จะคุยกับพระองค์อยู่เสมอแต่เป็นเวลาพิเศษที่คนอื่นไม่เกี่ยวไม่ยุ่งเราคุยกับพระเจ้าเท่านั้นไอ้ทั้งสองอย่างนี้จะเป็นประโยชน์ทำให้เราสนิทกับพระเยซูมากขึ้นและเมื่อยิ่งเราสนิทกับพระเยซูชีวิตของเราก็ยิ่งเกิดผลมากครับ